สำหรับมูซังคิงต้นนี้นะครับ เราเพิ่ง จัดระเบียบไปเขาใหม่เนี่ยกิ่งจะสเปะสปะไปทั่วแล้วครับ กิ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเขาจะมาแตกอยู่ด้านบนนะ นู่นเราก็ได้ทำการตัดยอดไปนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เห็นนะ คือการตอนนะครับ แต่ว่าเราจะต้องตอน2 step นะครับ step แรกก็คือ ทำให้เขา แตกปุ่มก่อน เป็นปุ่มก่อน เดี๋ยวสัก ประมาณ1เดือนนะครับ เราจะมาแกะดู แกะดูเสร็จ เราก็จะเอาดินนะครับ หรือว่าขุยมะพร้าวนะครับ มาหุ้ม อีกทีหนึ่ง นี่ก็ทำไว้ได้1 2 3 4 5 6 กิ่ง ตรงนี้ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องตัด เพราะว่ามันเป็นกิ่งที่ทิ่มลงดินเนี่ย กิ่งพวกนี้ มันจะทิ่มลงดิน เนี่ยทั้งหมดเลย มันจะเป็นกิ่งที่สวยนะครับเนี่ย เราตัดทิ้งนะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เราก็มาตอนดีกว่า แต่ก็ลองดูนะครับว่ามันจะออกรากหรือเปล่า เราก็ทำ2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเอาดินหรือว่า ขุยมะพร้าวนะครับ หุ้มไปเลย หลังจากที่เราฟันกิ่ง ถ้าออกก็คือออก ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไร แล้วก็ทดลองไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมาแต่งกิ่ง แต่ว่าวันนั้นมันมืดนะมันค่ำซะก่อนไม่เสร็จ เวลาไม่พอนะครับทำไม่เสร็จ ก็เลยเหลือกิ่งพวกนี้ไว้ นี่ก็ต้องมาตอนทีหลัง อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้เชือกลังนะครับ ให้กิ่งเขาบานออกข้างนะครับ เพราะว่าเขาจะ เด แข่งกับยอดแล้วเราก็ใช้ เชือกลังไว้ ก่อน ก็ต้องค่อยๆทำกันไปนะครับไม่ได้ทำแบบหักโหม พอมีเวลานะครับ ก็ ทำกันไปเรื่อยนะครับ นี่ครับสภาพที่เรามาจัดการเขาไว้นะครับ ทีแรกก็ มันจะเป็นสูงพุ่มอยู่ด้านบน พุ่มแบบ เป็นแบบกลมๆกลมๆไม่แตกออกข้าง มันจะเป็นทรงแบบกลมๆด้านบนเลย แล้วก็มียอดนะครับ แข่งกันเลย สูงแข่งกัน นี่เราก็ บานออกด้านข้างให้หมด แล้วก็เชือกยึดโยงครับ นี่ชมพู่นี่ก็ต้องตัดแตกดีมากครับทับทิมจันทร์เรายอมเสียไปแล้วครับ3ต้น เพราะว่าเราต้องการทุเรียนนะ นี่ก็เป็นนวลทองจันทร์นะครับ นี่ก็เช่นกัน สูงอย่างเดียว กิ่งไม่ค่อยแตกข้าง ต้องมาทำใหม่ เรายังไม่ทำนะครับ เพราะว่าเรา รอให้ใบเขาเขียวแล้วก็ใบเยอะนะครับ เราก็จะต้อง ตัดแต่งกิ่งอีกหนึ่งทีนะครับ นี่ใบก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ รู้สึกว่าจะ ขาดแมกนีเซียมเมื่อก่อนนะครับ จะเหลืองไปหมดเลย แล้วก็ บำรุงกันไปเรื่อยๆครับ มันก็ดีขึ้นอาการเริ่มดีขึ้นแล้วก็เขียวขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ต้องมาบำรุงกันอีก เนี่ยกิ่ง เยอะมากครับดู ระยะห่างของกิ่งนะครับเนี่ย10 เซนต่อ1กิ่งเลย เยอะมากยังไม่ได้แต่งกิ่งเลย ก็โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็มา เดินดูนะครับ ทุกเช้านะครับจะเดินดูนะครับ ถ้าไม่ได้เดินดูนะรู้สึกว่ามันจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าสวนทุเรียนเล็กๆของเรานะครับ จะมีทุเรียนไม่มากนะครับ ได้ดีๆก็10กว่าต้นแค่นี้ ตอนนี้หญ้าก็รกเต็มหมดเลย ฝั่งนี้ก็ปลูกเยอะพอสมควรนะครับ นี่หญ้ารกหมดเลย ที่ได้จริงๆนะครับ ก็ จะมี5ต้นนะครับ นู่น1 2ฝั่งนี้นะครับจะได้5ต้นนะครับ นี่ก็สูงเหมือนกันนี่ก็เพิ่งมาตัดแต่งกิ่งเนี่ย สูงอย่างเดียวเลยครับนี่เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ ต้นไม้ครับ ใกล้มะม่วงแล้วก็ลิ้นจี่ นะครับตอนนี้ก็ โอเคเลย ที่เห็นส่วนหนึ่งก็คือการตอนนะครับเนี่ยกิ่ง ในกิ่งที่เราตอนไว้นะครับ นี่สวยมากครับกิ่งนี้แต่ไม่รู้ว่ารากจะออกหรือเปล่า มันเป็นกิ่งกระโดงขึ้นไปเลย มันจะแข่งกับกิ่งหลักนะครับก็เลย ตอนมาเลย มะม่วงนี่ก็ต้องออก ลิ้นจี่นี่ก็ต้องตัดออก บางส่วน นี่ครับนี่ก็เริ่มฟื้นแล้ว นู่นก็ ไม่ไปไหนมาไหนเลย ก็ปล่อยไว้ก่อน โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ เดินดูแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ